ၸဝ်ႈတီႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉ မူၼ်း ชีวิตคนไตต่างแดน ဝၼ်းၼႆႉ မႃးလူၼွင်ႉလိုၼ်းၶဝ်သိုဝ်ႉပႃၼႃႇၶႃႈ။ တႄႇၽႃလိူၼ်းတလၢတ်ႇၵေးသီးၶႃႈ ၽႃလိူၼ်းတလၢတ်ႇၵေးသီးၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တူဝ်ယႂ်ႇၼိတ်ႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တူဝ်လဵၵ်ႉၼိတ်ႉၼိုင်ႈ။ ၸဝ်ႈၵေႃႈ မေႃႁဵတ်းၼႃႇတီႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၼႆလီဢႃႈ။
ဢဝ်တင်း 200 ၵေႃႈလႆႈ။ ဢဝ် 200 ၵေႃႈလႆႈ။
မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇသဵင်ႈလႆႈၼေႃႈ တႄႉၼေႃႈ။ ၼႄႇ
ဢေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၶႃႈ။
<laughs> ဢဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉ ဢဝ်တူဝ်ယႂ်ႇၵေႃႈလႆႈ ဢဝ်တူဝ်လဵၵ်ႉ ဢဝ်တူဝ်ယႂ်ႇၵေႃႈလႆႈဢႃႈ။ เดี๋ยวซื้อไปแกงค่ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีชะอมใส่หรือเปล่านะคะ ပဵၼ်ၸဝ်ႈလဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈၼႄႇ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉလူးၵေႃႈႁိုဝ်ၼႄႇ။ ဢၼ်ၼႆႉႁဵင် ဢဝ်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈလႆႈ။ သႂ်ႇလေႃးၵၼ်လႄႈ။
ၼႆႉ ၽႃႈထႆးဢူၺ်းလိပ်း ယူႇမိူင်းယၢၵ်ႈဢၼ်ပထဝႃႇ။
ၵေႃႈသႂ်ႇတၢင်းဢႃႈ ၵေႃႈမီးၼႆယူႇ 3000 ၼႃႇၶႃႈ ပီႈ မီးၼႂ်းၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ တၢင်းၼႆႉ
ၵႃႈၵေႃႈၼႆၼေႃႈ။
ၵေႃႈၼႃႇ ၸွၵ်းပႃဢဝ်ၼႆႉ မီးလႃႇ ၸွၵ်းပႃ ၸၢႆႇတၢင်း ဢဝ်ၸွၵ်းပႃ ဢၼ်ဢဝ်ၼႆႉ ၼႃႈတူႇၸိူင်ႉလႄႈ ၵေႃႈၶႃႈ เดี๋ยวตามน้องลื่นไปนะครับ เอามาปอกนะ เดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวตามน้องลื่นไปก็ซื้อชะอมก็คือ ผักคาก็ค่ะน่ะ 500 นะฮะ ซื้อชะอมไปด้วยนะครับ 500 ก็เอาลื่น น้องลื่นซื้อชะอม เลือดเลือดเหรอ ยังก็อร่อย แล้วก็มีปลาทางนะครับ ปลาเหยียนมีตัวเดียวเว้ย แล้วก็มันฝรั่งน้อย ဢူဝ်ႈႁူဝ် မၢၵ်ႇလွတ်ႇသုၵ်း မၢၵ်ႇလွတ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉ ဢဝ်ၵမ်းလူႉၵေႃႈ ဝႃႈမၼ်းၸၢင်ႈထႆႇဢႃႈ။ မွၵ်ႇသဵဝ်ႈ မီးမွၵ်ႇသဵဝ်ႈ แล้วก็มีผักติดต่อนะครับ ၵႃႈပုၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ၶဝ်ႈၶႄႇၵေႃႈ ၼႃႇ တေၵိၼ်ၼမ်ႉၶႄႇ ၶဝ်ႈၶႄႇၼႆႉဢေႃႈ။ သိုဝ်ႉမႃးၵႃႈ ၶဝ်ႈၶႄႇ ထူင်ၵေႃႈၼႃႇ ၶဝ်ႈၽူတ်ႉၶႃႈဢႃႈ ၶဝ်ႈၽူတ်ႉၶဝ်ႈၼဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။
จอกนะฮะ ซื้อข้าวโพดต้มค่ะ โอ้ ตรงยุกยุก อ่อน กาดเกซี มีของขายเยอะเลยฮะ ก็แต่ว่ามันก็จะเป็นมันของขายแบบซ้ำกัน แล้วก็จะมีรากผักหนอกก็มีค่ะนี่ ผักหนอก แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ผักกีใบเลื่อย ผักกีเล็กเลือ แล้วถ่ายปลาจูภูเขาทั้งกำนะ นั่นคือปลาจูภูเขานะครับ <laughs> ปลาจู ปลาจู อันนี้ผักชะอมของกำลังต้นเป็นชะอมแบบน้อยๆ นะครับ หมากหลอด อันนี้หมากหลอดแบบหวานๆ เลยครับ ดู หมากหลอดเจียม หมากหลอดเจียม กำค่าเร็วครับ เฮียนปอก่อนกำ <laughs> แล้วก็มีมดแหลงค่ะ
อ๋อค่ะ มีมดแหลงค่ะ
มดแหลง มดส้ม แล้วก็หมากซ่านนะ หมากซ่านนึ่ง เอาไปตำกินอร่อย กับข้าวของกิน ข้าวเหลือง ข้าวเหลืองผักโกนะฮะ กำก็ซื้อนะฮะ โอ้ ผักปุ้นก็มี นะคะ มดส้ม มดแหลง แล้วก็มียอดส้มป่อยด้วยค่ะ แล้วก็ผักฮี ผักไฮ <laughs> ปลาตัวใหญ่ๆ เลยครับ เขาบอกว่าปลากินหญ้า ทีนี้มันก็จะถ่ายไปทางนี้นะครับ ว่ามีของขายอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน นะฮะ ปลาเค็ม อันนี้คือปลาเค็มนะครับ ปลาเน่า ปลาเค็ม พ่อค้าน้องว่าป้อมมือแก พ่อค้าหอก็หือน่ะ ชะอม 5 ปากค่ะว่า โอ้โห มีหาปลาปังไว้เรื่องของ แต่ว่ามันป้อหนุ่มก็ แล้วซื้อข้าวขัง
มาที่ก็
อ๋อ อีหยังพังอ่ะเนี่ย
นี่เป็นเนื้อไก่โคนี่เป็นมะม่วงโคหวานอะไรนะมะม่วงโคกับเป็นข้าวเหนียว
อันนี้เนื้อไก่โคนี่ค่ะ
เนื้อไก่โคกะลานะหวานอ่ะ
เนื้อไก่โคก็เราเจ้าก็หืมหู
นี่เฮงค่ะน่ะ อะไรก็ค่ะหวานน่ะเอาใส่มาสลายโคหวานน่ะ เหมือนกันน่ะ
เอาจอกลองจิ้มดูจอกดูอันนี้ก็ไก่งอน่ะ
เหมือนกันค่ะ นี่เอาเนี่ยเลยเนื้อน้ำ เหมือนกันอ่ะสิบปัดสิบปัดเหมือนกันอ่ะ
อันใดก็ได้อันไหนก็นำอยู่น่ะ
อะไรเกี่ยวกัน
เอาอันนี้ก็เลยนะ เอาข้าวเหนียว5 ปาก
มะม่วงขนาด
มะม่วงเอาก็เลยฮะเดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวเดี๋ยวไปกิน นะคะต้องมาหิวข้าวแล้ว
สองจอกลูกไหม
เอา5 ปากก็ค่ะ
เฮ็ดจอกเดี๋ยวให้สองจอกลูก
อ๋อนี่จอก
ซอกเหรอซอกก้ม
อ๋อแล้วแต่เจ้าเนาะให้ใครเจ้าก่อนนะ ข้าวเหนียวค่ะ นี่ก็ผัก เอาเยอะแยะผักอะไรนะผักตีต่อเนี่ยเนาะ ใส่กับผักตีต่อนะ
เสียในอะไรเปียว
ไปเอาตรงนี้ เนี่ยครับพี่น้องก็ตลาด มันก็จะยาวไปถึงนู่นนะครับก็มีแต่ผักนะครับทีนี้มันก็ จะ ไปดูตลาดเหนือนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดขายเสื้อผ้าค่ะ มีหมวกมีกางเกง มีเสื้อผ้า แล้วเราก็ซื้อเลย เงินก็มีอยู่หรือ เดี๋ยวมันจะพาไปดู ร้านขายเนื้อนะฮะ แล้วมันจะซื้อกระดูก ครับ ซื้อก็ซื้อเลยมีเงินหนู ขาย ก็ฮีป้อได้ซื้อนี่ลูก
จ่อย
ซอยจุ ซอยจุ มือ
ဢေႃႈ ဢေး ၼူၼ်းတေမၢင်ႇၼႆ။
น้องรุ่นเขาอยากกินสตรอเบอรี่นะฮะ ทีนี้เขาก็ซื้อสตรอเบอรี่กินนะฮะ ร้านขายกับข้าว ร้านขายปลาขายไก่นะฮะ ก็จะเป็นของส้มของแห้งแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ข้างในมีอยู่ เอาลูกผักปลาลงไปนำก่อนหัว โอเคครับพี่น้อง น้องมนต์ชีก็ได้หลังแดงก็จะลาพี่น้องก่อนนะครับ สำหรับคลิปเลื่อนเล่นเดินตลาดนะครับ แต่ว่าหมูก็จะมีเจ้าเดียว หมูก็จะมีเจ้าเดียว เนื้อก็จะมีเจ้าเดียวฮะ ห้างดีนะ ใครออกกล้องอ่ะ